เห็นในเฟซเปลี่ยนstatus เป็น in relationship แล้วใช่หรือเปล่าเอ่ย
Facebook ผมเหรอ
ใช่
ผมไม่ได้แตะ Facebook มาชาติกว่าแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ผมไม่ได้เล่น Facebook เลยครับ
อื เหมือนมีคนเห็นเปลี่ยนว่าเป็นแบบว่าคบกันกับน้องนทแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปกติ Facebook ผมก็ไม่ได้ตั้งให้คนเห็นอยู่แล้วด้วยฮะแล้วก็ จะมีอันที่แบบเก็บไว้ใช้ทำงานอย่างเดียวกันไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
แล้วสรุปว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับน้องนท
ก็ดีครับก็เรื่อยๆตามระยะเวลา ก็ปกติดี
อืม
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ค่ะ
ก็ถ้าว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับก็ไปนู่นไปนี่กันครับ
ขยับพัฒนาบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
แบบพัฒนาขึ้นบ้างไหม
ก็พอมันผ่านเวลาไปเรื่อยๆมันก็ต้องพัฒนาบ้างแหละฮะแต่ก็จะถึงจุดไหนแต่ก็ต้องรออีกที
ตอนนี้ถึงจุดไหนแล้วคะใช้คำว่าแบบคนรู้ใจเป็นแฟนเพื่อนสาวคนสนิทหรือยังไงดี
เป็นแฟนนี่ยังไม่อยากใช้เด็ดขาดเลยฮะมัน
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปอ่ะ รู้สึกชีวิตดูจริงจังกว่านี้ฮะรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าใช้คงต้องรู้สึกว่าจะแต่งงานแล้วมั้งถึงคงเรียกอย่างนี้
ได้มีโอกาสพาไปเจอทางคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวอะไรได้เจอกัน
ก็ได้เจอบ้างครับได้เจอเรื่อยๆฮะก็ปกติทั่วไป
คุณแม่ว่าไงบ้างชมน้อง
เออค่ะ
แม่ไม่ได้พูดอะไรครับแม่ไม่ได้คอมเมนต์อะไรอยู่แล้วเป็นปกติ
กับทางฝั่งโน้นล่ะคะน้องพีชได้ไปเจอกับทางของ คุณพ่อคุณแม่โน้ตไหมเอ่ย
ทางฝั่งนู้นยังไม่ได้เจอครับเพราะที่บ้านเขาอยู่ที่เชียงใหม่ฮะคงไม่มีโอกาสจะได้ไปฮะ
คุณพ่อคุณแม่เรา happy ไหมคะเปิดตัวว่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะก็โอเคครับแต่ก็นั่นแหละก็ปกติดีไม่ค่อยจะเข้ามายุ่งกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้ว
ผ่านเวลามานานแล้วนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคลิกกันมากขึ้นไหมคะเข้ากันมากขึ้นหรือเปล่า
ก็มีที่ต้องปรับกันอยู่บ้างครับเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ใช่คนเดียวกันมันก็ยังมีจุดที่แบบกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็ต้องค่อยๆแก้
ทะเลาะกันอะไรอย่างงี้บ่อยไหม
ไม่เคยเลยนะไม่เคยทะเลาะกันเลย ใช่ส่วนใหญ่จะเถียงมากกว่า เถียงกันมากกว่า ใช่
ฮะ อะไรนะ
หืม นี่อะไรเหรองง
น้องถามถึงปันปันนิดนึงค่ะเป็นไงบ้างครับได้คุยกับปันปันไหมเอ่ย
ก็ไม่ได้คุยฮะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะคุยในตอนนี้ครับ
ฝากไปให้กำลังใจอะไรน้องบ้างไหมคะ
เออ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วแหละครับปกติก็มีการได้เคยบอกไปแล้วฮะ
ดูแล้วเขาสบายใจขึ้นไหมคะพอได้ติดตามข่าว
ผมไม่ได้ติดตามเลยครับไม่ได้อยากจะรู้เรื่องนี้เลยด้วยฮะก็เลยไม่ได้สนใจเลย
แต่ก็เราก็ได้เป็นห่วงให้กำลังใจเขา
ครับก็เป็นกำลังใจให้ฮะแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองครับ
มีบางกระแสข่าวว่าน้องไปต่างประเทศแล้วครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบว่าไปต่างประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่รู้เลยด้วยว่าจะไปต่างประเทศ ใช่
ย้อนกลับมาถามถึงเรื่องรถหน่อยนิดนึงค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะสามารถขยับความสัมพันธ์ได้เราจำกัดเวลาตรงนี้ไหม
ครับ ไม่ได้จำกัดเวลาครับถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็คงพัฒนาเองฮะมันก็เป็นไปของมันเอง ก็
มีหวาน
รอดูอะ
มีหวานกันบ่อยไหมโชว์หวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีนะครับไม่ผมไม่ค่อยจะเป็นคนแบบนั้นเท่าไหร่
ดูเราสองคนก็ไม่ใช่ว่ามุมหวานนะ
ก็ไม่ค่อยมีฮะก็ปกติมากไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
มีแบบ take care อะไรเขาบ้างยังไงบ้าง
ก็มีครับก็เจอกันเรื่อยๆไปกินข้าวกันเรื่อยๆก็ประมาณนี้
แต่ดูเหมือนว่าต่างคนต่างงานยุ่งตลอดเรา
ครับก็ยุ่งมากเหมือนกันแต่ก็โทรคุยกันตลอด
แต่เรื่องงานที่ต่างคนต่างยุ่งก็ไม่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ใช่ไหม
ไม่มีฮะก็เข้าใจกันได้ว่ามันเป็นเรื่องของแบบการทำงาน
จะมีโอกาสได้มาร่วมงานทำเพลงด้วยกันไหมคะพีท
โอ้คงยากฮะแกมมี่ไม่ยอมปล่อยแน่ๆแล้ว
แต่ว่าตอนนี้พีทมีทำเพลง
ถ้า
เออเพลงของเราไปถึงไหนแล้วเอ่ย
กับเพื่อนๆนี่ใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่ออกมาทำคนเดียวฮะซึ่งจะอัดกันยานี้ซึ่งตอนนี้แต่งเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลืออัดอย่างเดียวแล้วก็เสร็จแล้ว
ค่ะคาดว่าจะได้ฟังตอนไหนคะ
เพลงแรกพี่ออกตุลาครับ
คาดหวังไหมคะ
อืม
ไม่อยากคาดหวังฮะคือเวลาเราคาดหวังแล้วมันชอบมีการแบบสมมุติว่ามันได้ตามเป้ามันก็แค่รู้สึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยตามที่คาดหวัง
แค่ว่า
สบายๆเนาะ
ใช่รอ happy อย่างเดียวดีกว่า
เออ